สูดกลิ่นกาแฟให้เต็มปอด แล้วสูดกาแฟให้เต็มปาก อืมหอมกลมกล่อม เพราะคลิปต่อจากนี้ไปจะมีแต่กลิ่นกาแฟ กับที่นี่จังหวัดพะเยา Kethy and George พาไปตะลุยสามแหล่งปลูกกาแฟคุณภาพของจังหวัดพะเยา ขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าใครชอบกาแฟกด save คลิปนี้ไว้เลย จากตัวเมืองพะเยามุ่งหน้าสู่บ้านหนองห้าอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา ที่นี่คือพื้นที่ที่มีการส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกกาแฟอาราบิก้า ใครจะไปรู้ว่าพื้นที่แห่งดอยสูงแห่งนี้คือขุมทรัพย์แห่งกาแฟ ในสมัยอดีตพื้นที่แห่งนี้ดินเป็นกรดค่ะ แหล่งน้ำไม่เพียงพอ จนได้รับการแก้ปัญหาพื้นที่ด้วยการส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกกาแฟอาราบิก้า ภายใต้โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริ กาแฟหนองห้าจึงได้ถือกำเนิดขึ้น จากพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงต้องการให้คนกับป่าสามารถอยู่ร่วมกันได้ คนพึ่งป่าป่าพึ่งคน ในพื้นที่ของโครงการก็จะมีชาวบ้านอาศัยอยู่ เป็นชนเผ่าต่างๆ มีโรงคั่วกาแฟ มีที่ปลูกสตรอเบอรี่ และมีผลไม้ที่สามารถเก็บกินได้ตลอดสองข้างทาง พี่ทหารบอกว่าเจ้าเบอร์รี่นี่อร่อยนะต้องลอง มือไม้นี่แดงฉ่ำให้รู้เลยว่าไปแอบเก็บกินกันมา และพอมองไปทางไหนก็เจอแต่ต้นกาแฟ กาแฟหนองห้านั้นเป็นกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้า ต้นกาแฟจะปลูกใต้ร่มเงาของต้นไม้ ทำให้ต้นกาแฟยังมีความชุ่มชื้น เมล็ดกาแฟก็จะสุกช้า ทำให้ได้ผลกาแฟที่มีคุณภาพ อีกทั้งยังปลูกในพื้นที่ต้นน้ำยวนและน้ำลาว ไหลลงสู่แม่น้ำอิง กาแฟของที่นี่จึงไม่มีสารเคมี และยังมีการปลูกมะคาเดเมีย พีช พลับ ร่วมกับกาแฟอาราบิก้าอีกด้วย ปัจจุบันกาแฟหนองห้านั้น มีพื้นที่ปลูกกาแฟอาราบิก้ากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่ ผลผลิตกาแฟมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลกรัม รวมเป็นมูลค่ากว่า สอง ล้านบาทต่อปี มีร้านกาแฟและก็พ่อค้ามารับซื้อจำนวนมากเลยเลยค่ะ มาถึงพะเยาทั้งทีมาแวะดื่มกาแฟที่ร้านจิดดี้กันก่อนค่ะ ร้านจิดดี้นั้นคนที่ชอบดื่มกาแฟ Specialty Coffee ที่มีรสชาติและกลิ่นผลไม้หอมๆ ต้องมาแวะกันที่นี่ค่ะ ร้านอยู่ในมอพะเยา feel ร้านคือนั่งสบายมากเต็มไปด้วยดอกไม้ และเคล้าด้วยกลิ่นกาแฟ โอ้ มันยอดมาก จิดดี้เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่สนับสนุนเกษตรกรผู้ปลูกกาแฟในจังหวัดพะเยา โดยเฉพาะกาแฟหนองห้า ที่ได้นำเอาเมล็ดกาแฟทั้งแบบเชอรี่และแบบกะลานำมา process กาแฟด้วยตนเอง คัดสรรกาแฟคุณภาพตั้งแต่แหล่งปลูก บวกรสชาติและเอกลักษณ์การ process กาแฟสไตล์จิดดี้ที่โดดเด่นมากๆค่ะ และถ้าใครมาเที่ยวพะเยาและอยากดื่มกาแฟแบบพะเยา original ก็สามารถแวะมาได้ที่ร้านกาแฟในจังหวัดพะเยาได้เลยนะคะ ส่วนฉันและจอชก็ได้เวลามุ่งหน้าสู่บ้านปางปุเลาะบ้านผาแดงและหมู่บ้านป่าเมียง สามชุมชนในหุบเขาของอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยา ที่เป็นแหล่งปลูกกาแฟขึ้นชื่ออย่างสายพันธุ์อาราบิก้าสองข้างทางคุณเอ๋ยโอ้นี่มันสวรรค์ชัดๆ และคุณเห็นโน่นไหม คุณคิดว่าต้นอะไร ใช่แล้วค่ะ มันคือลิ้นจี่ เพราะตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอแม่ใจ ซึ่งเป็นแหล่งปลูกลิ้นจี่ขึ้นชื่อของพะเยาและของประเทศไทยค่ะ ก็มาถึงแหล่งปลูกกาแฟบนดอยสูง นอกจากเขาจะปลูกกาแฟแล้ว ที่นี่เขายังพัฒนาทำเป็นโฮมสเตย์ต้อนรับนักท่องเที่ยว ที่อยากมาสัมผัสการดื่มกาแฟบนพื้นที่สูง แบบแนบชิดต้นกาแฟ แหล่งปลูกกาแฟเลยแหละค่ะ และไม่ใช่แค่การปลูกอย่างเดียวนะ ชาวบ้านที่นี่ยังได้มีการพัฒนาต่อยอดความรู้ ผลิตกาแฟคั่วบด เมล็ดกาแฟ เพื่อจำหน่ายทางช่องทางออนไลน์ของตนเองอีกด้วยเลิศที่สุด เรื่องรสชาติของกาแฟนั้นไม่มีที่ติเลยค่ะ นอกจากลิ้นจี่แม่ใจที่ว่าดังแล้ว กาแฟของที่นี่เขายังฮิตตามมาติดๆ จนแทบไม่พอขายกันเลยทีเดียว เรื่องความอร่อยของกาแฟจังหวัดพะเยาเนี่ย ให้พูดสิบชั่วโมงก็คงไม่หมดค่ะ ไว้มีโอกาสมาพะเยา มาเที่ยวด้วยกันนะ และอย่าลืมดื่มกาแฟพะเยานะคะ